นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
เปิดมาดิ เชี่ยมดอก
ให้ลูกชิมบ่ปูหวานอีหลีบ่ปู
บ้านเอ๊ะ ว่าย
เอ้ยคือสิหวานนั่นล่ะปู
บ้าน
สั่นเดินๆเลยปู
ปู นี่บ่ปู
เอาคำแบบคน มา แต่ชื่อ นี่ ตอนนี้ มีแต่ผู้ชั่วเท่านั้นละบ่ได้ของกูก็ดี ไปไกลไปไกลก็สั่ง เดี๋ยวจือ
ครับ
เป็นยังบ่ให้รู้ตั้งอันนี้ตั้ง เด้อ
ครับ
จะสอนอีก สอนได้เทียเดียวว่ามันออกยังให้ตั้งไว้ก็บ่ เอา วันนี้มีบทละถือ
นี่ปู
ได้ละ
หกกับสี่
หกกับสี่
มันออกแล้ว
บานบาน
มาหมดปู
อันนี้ปู สองเจ็ด
เปิดไปซื้อ ฮิตสัตว์
นี่ปูอันนี้บ่ปู
นี่มึงตา บ่เนี่ยไม่ซื้อเหยียบให้ปานนี้ถ้าบ่เอา
ให้มันบ่ปู นี่บ่ปู
มาไทย เอาอันที่พูด ทำให้
อยู่ข้างหาหนึ่ง
นี่อย่างนี้ไป บอกช้องเจียกสามเจียเอาอันที่เขียนกูเขียนใบ
อยู่ด้านนั้น
เฮ้ยไม่ตะบักที นี่ ตามันเนี่ย บักที งามได้ที่ได้ประตู
จังว่าดีละปู่
นี่ มีอีกแต่ชีเปิด ตามันเนี่ย เอาเขียนท้องอันคือมีอันเดียว
อันนี้ปู่
เขียน
โอ้เรื่องเรื่องจัง
ชิมเบิ่งเด้อปู่
เรื่องปูซิมันก็ปูได้บ่
มันกินได้ไป
อืมไก่เคียงอยู่ปู
ใกล้เคียงบ่ปู่ใกล้เคียงกันบ่
ไก่เคียงอยู่ปู
อันนี้ล่ะปู่
นะ
เฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่หน่อย
ครับ
ทำอย่างก็มึงแน่แม่ นี่ มันจำ อัน เฝ้าหน้าบ้านผู้นั้นแล้ว เปิดไป อีก อันที่คิดเก็บที่ให้อันเด็ดเปิดไป อย่าจมให้กูเด้อมนุษย์เด้อ พูดมาเดี๋ยวเด็กขัดจมให้กู
ไอ้ปู่
นั่นตัว ใช่ อันทิพทิพอันแดกแม่น
อันนี้ อันแรกอันแรก
อันที่เป็นช่องนะที่ขีดหกตัวเขียนหกตัวมา เออ
นี่ปู่
อันแดก
แม่นปู่
ท่านี้สวยท่านี้ท่านี้สวยท่านี้ ครบบ่เชื่อ
ครบปู่
บ่ไหล เห็นบ่ มันได้ใจ เฝ้า น้ำมัน ตัว
ครับ
มีตัวเดียวเท่านั้นเด้แต่ว่า
ไป ไปไปฟังเลย
ตอนนี้ก็ในสักคน
อย่าเพิ่งไป
ตอนนี้ตอน ที่บอกท่านดันท่านเล็ก หน้าเผา
อืม อย่าฟ้า อย่าฟ้าว
ถ้า
เดี๋ยวมันไปอาบอยู่หนึ่ง
ว่ามันบ่ดู อ้าวนั่นนั่นนั่น
หมอน
บ่ไทย อันนั้นดองให้
เออให้มัน
มันเนี่ยดู
ยายเหมียวก็พาลูกแอบแอบแหน่มันก็ตรงแอกว่าหมู่
มันตรงแอร์
แอบหลังทั้งคำเลาะ
มันอาบน้ำห้าทุ่มพู้น ลูกเจ้า
ท่านี้สิวันนี้ท่านี้เอ๊ะ
นี่ปู่
ฮะ กูจะดูว่าลูกนั้นแข็ง ตัว
ครับ
เอาของลูกเขา เดี๋ยวผมฟังก่อนแน่แม่ดา โอ้ยนั่งเฉยๆมัน คือตอนนี้นะ มันคุยกันนะเนี่ย
ครับ
นั่งนอนยังไง ก็มาเด้
อ๋อ
ดินี่ขี้เล็กกูเนี่ยนะ
นี่
อืม นี่ นั่งนอนจังไหน ก็มาเด้
ครับ
แล้วบอกกลัวไผความแน่นอน
อืม
มันบ่ยานไป นั่งนะ
อืม เอาหน่อยๆปู
แต่จองหรือยังดำหมอดำกูนี่ งามได้เด้อจิจอง
งวดนี้ล่ะปู่
ฮะ
งวดนี้ล่ะ
อืม อียังคืองวดนี้
<laughs> ถืองวดนี้
อืม นี่เหรอ
ครับปู่
กูก็บ่อยากฉันดอกว่าน้ำ อืมกูก็ฉันน้ำจันทร์พุ่นแหล้วจังได้สิ จะเขียนให้ดอก
ครับ
เจ้า บ่เนี่ยเนี่ย ตัวเดียว
ครับผม
จือ
ครับ
มันคุยกัน นั่ง มัน
บ่บ่
กินยัง
นี่แนวมันอาบ่บ่
จือบ่
มึงจื้อบ่ซั่นปู่ว่า ย้านมันไข้ปู่มันเลยมาหาปู่ แหนม
แอม
ใกล้เคียงอยู่เนาะปู่เนาะ แล้วฮอดยามมันจั่งเอาสีเหลืองๆปู่
นี่จังยัง
ครับ
ชื่อ
ครับ
จะกูเขียนให้นี่ กำลัง กับ จงยันกูนี่ จูจะเว้าให้กูบ่ล่ะ
บ่เว้าแล้วปู่
บ่เว้าให้ดอกปู่
ฮะ
บ่เว้าให้ดอก
ไม่เบาเลยบ่
ครับ
ครับ
ปู่เขียนให้ลูกเขียนบ่เว้าคักเหยียบไว้คือหยังนี่ปู่
เหยียบเลยบ่น่ะ
เหยียบไว้เลยปู่
กูได้ยินเขาเว้าจังซี่ล่ะ
ว่าจั่งใดล่ะปู่
ไว้
ฮะ
เพิ่นว่าจั่งใดล่ะปู่
อืม
มันมัน เลขผู้ชายเอาไว้ตะหลัง
มีผู้ชายไว้ตาม
เดี๋ยวใส่เอาไว้แต่ล่าง
อืมแต่ผู้ชายผู้นั้นคือเจ้า
อืมครับ
ดันเด้
วางซั่นบ่ปู่
มันได้น่ะ อีออม ได้บ่ล่ะ
ได้หยังปู่
เอ้า กูท่ากูแทบบ่ออกบ่ออกกูเขียน
เออแต่มันออกอีหลีเลย
ให้
มื้อนั้นล้างเทื่อเดียวสะอาบน้ำเทื่อเดียวนึงออกหมดเลย
อืม วันนี้ปู่เขียนให้ใหม่ออกบ่บัดนี้
ออกก็ยังว่าอันที่ว่าทืนออกน่ะอาบน้ำเทื่อเดียวมันออกเลย
โอ้โห
เออ แล้วออกบ่บัดนี้
ออก
แล้วได้บ่บัดนี้
แต่บ่ได้
เช้ามาขอกูเด้อเด้อออมเด้อ
ออกแต่บ่ได้เด้
ออก เดินไม่ได้ ทุนเบิดเขียนให้ปานไหนเจ้า บักทืน คือคือบ่เห็นพวกอันดอกจอกคือกะอ่อน
อะไรปู่
อันเด้
ครับผม
แต่มันมาเด้
แม่นอันนี้บ่บุ
ในนี่มาทอง
มันจะ ใส่กันได้เลย
นับที่ตำปู
<laughs> ยังละปูให้นั่น
มาหนู จ้าอันบ่ แบ่งกันเด้อกูจ้า
<laughs> แบ่งกันเด้อปูว่า
แบ่งกันเนาะตือเนาะ ของกูบ่ชื่อ
ของลูกสาวปู่ให้มาผูกแขนอีออม
ลูกสาว
ลูกเช้าปูงั้นเอาไปให้ลูกเช้ากู
ครับ
บ่อัน
เพิ่นให้มาผูกแขน
ของลูกสาวว่าผูกแขนนี่ออมปู
อีออม
แม่นปู่
อ้าวมันทันได้แล้ว
ท่านได้แล้ว
บ่ทันได้แล้วปู่
เอาแล้วอีกเนาะปูเนาะ
ให้มันทะ
ให้มาเลยนะปู่นะ
ซาปู ผูกไปล่ะแขน
เออนั่นล่ะ
ผูกแล้ว
ไปละให้ ลูกเท้า
ลูกสาวปู่
มันไหวกูนั่งกูบ่ไปไหวอีลูกเท้าท่าน น่าจะได้กิน ดาบดาบ อันนี้ไม่ใช่ ตับคู่กันนะหน่อยนะ
ครับ
ถ้าบ่มีจำตัวนี้บ่ได้กินข้าว
ตัวนี้ปู่
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ตับ อันนี้จังได้กะ ไม่รักบอก จังได้ ประมาณ น้ำมันตับหัวนั่นจ้ะ
ครับผม
มีเท่านั้นนะเจ้ะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนไม่แปลงในมือมึงน่ะ อยู่ใช่ล่ะ
อยู่นี่ปู่
ฮะ อยู่นี่คือว่าเอาฉันคือปึกเด็
<laughs>
นี่ไหม งานใดจะได้ปิดประตู ปิดถึงถึงได้ เด้อ
ครับ
ปูที่ให้ เสียนให้กูนะไป
เขียนให้ปู่
ที่ข้านจำชิ้นบ่อยากเว้าดุแต่ได้ยินเลย
ครับ
ว่ามันเว้า มันจะเปลี่ยนตัวเดียว เท่านั้นแหละ
บอกปู่
กัน กันกูเดาอ่ะ อืม ไม่ยาก
ขีดบ่ปู่
ไม่ยากติดกันเลย อืม หันห่า ตุ้มตุ้มตุ้ม ขอบอก
ครับผม
แค่นี้
เลยปู่
คำนวณยังไง เขียนอันนี้ไม่กลัวเขียน
อันนี้เห็นบ่ปู่
จ้องตู กูมาเนาะ เฮ็ด เล่นนมจืด
ครับ
วิจารณาเนี่ย
ครับผม
ยัน ทำหา
อะไรกับปู่
ทำหา นั่ง นั่ง คิดอีก
ครับ
เขียนไปเอาทุน
เก้าศูนย์
คิด เก้าสาม บงใบ บงใบ ขีดใบ เขียนใหญ่ๆเลยหน่อย
ตัวใดปู่
จากกู กูลบเพ กูว่าฉันเอาอีกเลย
เขียนหนังสือเลยบ่ปู่
ตัวหนังสือ
ฉันเดียว ต้อง
ดูลบแพ้
กูคนเดียวว่ามีปู่เดียว
หึ ลบลอลิง
ฮะ
ลบแบบไหน ลบแบบลบหรือว่าลบ
รอเรือ ลบอ่ะ
มีหลายลบไงก็ถาม
กูลบแพ้บ่
กูลบเพ
บ่สันเหล่าอีก
กูบด ฉันนำจันจักเถีย
ไม่ทราบอ่ะ
อืม
อืม
อืม